หวัดดีนะ เรามาทำพาสปอร์ตนะ
หมายเลข 013 เชิญช่อง 5 ค่ะ
เราได้เลขที่ 73 ลูน่าได้ที่ 74 แล้วเป็นสิว คนเยอะ ดีนะเรามาทัน รับแค่ 130 คน ตอนนี้ก็รอ Hello, what's up? Hello, what's up?
มาเลย
Hello, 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 Hello. หนูจะต้องถ่ายรูปทำพาสปอร์ตนะจ๊ะ เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหม
อันนี้เขาเอาที่อยู่ตามไอ้นี่เราเหรอบัตรประชาชนใช่ไหม
อ่าฮะ อาจจะแต่งานเขาก็ใส่กัน ก็ข้อมูลนางสเต็ป ไปแล้ว เดี๋ยวเอามาให้ดู คงประมาณกี่วันถึงจะได้พาสปอร์ตมาไม่รู้ ตื่นแต่ 6 โมง อะไรลูน่า เห็นตูดหนูเลยนะ เห็นตูดหนูเลย วันนี้มาในลุคสีชมพู ไอโกวิจิ
เล่นกับน้องเร็วนี่มานี่เล่นกับน้อง
ทะเล What name beach?
Laguna.
Laguna.
Iguana.
มาลากูน่ากัน มาโช
Laguna.
นิก ลูน่า มาลากูน่า สเตฟาน
น้ำเปา
เห็นทะเลไหมอะอะไร
This why.
บ้าทะเลอุ๊ยก็สวยมองไม่เห็นกันหรอก
เอาไหม
แดดเยอะ
ใส่ไหมมัน too big อ่ะ not your mama ไอบีเอาแว่นแกมาใส่ลูกแกดิ จะเอาแว่นดูดิมองตามแว่นบีอย่างเดียวเลย
ไปแล้ว
ไอรู้แล้ว